ในการประกอบก็คือต้องระมัดระวังนะครับ ให้เขาอยู่ในร่องนะครับ ที่พอดีนะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ นี่ครับ เป็นอันเสร็จนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ มีโอกาสนะครับ ได้นำคลิปนะครับมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมี เทคนิคดีๆนะครับ การ DIY นะครับดีๆมีประโยชน์นะครับและก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็เจอปัญหานะครับเพื่อนๆรีโมทรถยนต์ผมนะครับซึ่ง ก็ใช้มานานนะครับ <laughs> ก็เก่ามากแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นของ Toyota Hilux Vigo นะครับ รุ่นนานมากแล้วครับ พอดี ระบบรีโมทนะครับ มีปัญหานะครับมีปัญหายังไงนะครับก็คือ ถ่านอ่อนนะครับเพื่อนๆเวลากดปลดล็อกนะครับกดล็อกก็ ไม่ค่อยจะติดนะครับ วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสไปสอบถามนะครับที่ร้านก็ เขาแจ้งราคามานะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณ 200 ถึง 300 บาทนะครับในการเปลี่ยนถ่านนะครับเพื่อนๆผมก็เลย นั่งชั่งใจนะครับ ก็คิดได้นะครับก็เลยไปเปิด หาข้อมูลนะครับสำหรับ ชนิดของถ่านนะครับที่ใช้กับรีโมทของ Hilux Vigo นะครับปี 2010 นะครับเพื่อนๆก็ได้นะครับพบว่านะครับ เขาระบุไว้เป็นถ่านนะครับรุ่น CR2016 ครับ นี่ครับ เป็นขนาด 3 โวลต์นะครับเพื่อน ก็เลยจะนำมานะครับ เปลี่ยนเองนะครับเพื่อนๆแล้วมาดูกันนะครับว่า เปลี่ยนแล้วเป็นยังไงนะครับหรือว่าแกะไปแล้วเจออะไรนะครับเพื่อนๆทำไปพร้อมกันนะครับ ว่าจะสามารถ กุญแจเราจะสามารถกลับไปใช้เหมือนเดิมได้ไหมได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆสำหรับอุปกรณ์ก็มีอันเดียวครับผมมีไขควง แบนนะครับอันเล็กนะครับเพื่อนๆไขควงเช็คแลมป์เช็คไฟทั่วๆไปก็ได้นะครับ เดี๋ยว ไปเริ่ม แกะกันเลยนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆสำหรับ ตัวกุญแจนะครับที่เรา จะเปลี่ยนถ่านนะครับเพื่อนๆ จะสังเกตดูนะครับเพื่อนๆมันจะเห็นช่อง แกะนะครับตัวประกบนะครับ ของตัวกุญแจนะครับอยู่มีช่องให้เราแกะออกนะครับเพื่อนๆอันนี้เฉพาะรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรา ลองแกะกันเลยครับไปพร้อมๆกันนะครับ โอ้ได้ยินเสียงป๊อกไปเลยครับนี่ครับ แกะออกยากหน่อยนะครับเพื่อนๆอันนี้แกะออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกอีกด้านหนึ่งครับ นี่ครับแกะออกมาก็จะเจอ หน้าตาแบบนี้นะครับอันนี้เป็นฝาที่แกะออกมาแล้วนะครับแล้วก็ วางไว้ก่อนครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่เลย เจอแบบนี้นะครับ เจอสัญลักษณ์นะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ CR 2016นะครับ ซึ่งตรงกับชนิดของถ่านที่เราซื้อมานะครับ นี่ครับ ตรงกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปแกะออกกันเลยครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาแกะ ตัวถ่านกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ จุดที่เราจะแกะนะครับมันก็จะอยู่บริเวณ ด้านล่างนะครับ นี่ครับแกะออกมาก็จะเจอตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ นำไขควงแบนนะครับ งัดขึ้นนะครับนี่ครับ ได้ยินเสียงนะครับ แล้วฝาก็จะหลุดออกครับเพื่อน นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ฝานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฐานชุดเดิมนะครับ นี่ครับเป็นโมเดล CR 20163 โวลต์นะครับ อันเดียวกันนะครับ ดูอีกทีนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเดี๋ยวแกะฐาน ออกมากันเลยครับ ฐานก็ที่ติดอยู่นะครับก็แกะออกมาง่ายๆเลยนะครับตัวนี้ครับ ไม่ได้ใช้แรงอะไรนะครับเพื่อนๆนี่ครับ แต่เรา ต้องจำไว้นะครับก็คือเครื่องหมายบวกนะครับ อยู่ด้านตัวเรานะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ ก็เป็นสัญลักษณ์นะครับ อยู่ด้านนอกนะครับเครื่องหมายบวกนะครับขั้วบวกนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรา นำฐานออกมานะครับอันนี้คือด้านนอกกับ อีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ เรียบๆธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราจะแกะ ฐาน ชุดใหม่นะครับ เข้าไปใส่นะครับชุดใหม่ที่เราเข้าไปใส่ก็หน้าตาแบบเดียวกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าผมซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ สำหรับ ฐานใหม่นะครับ ถ่านใหม่ที่แกะออกมานะครับเพื่อนๆนี่ครับ มาเยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวเราก็นำมาใส่นะครับ กับตัว ชุดกุญแจเรานะครับ จุดเดิมนะครับเครื่องหมายบวกมาหาตัวเรานะครับ ตัวนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังครับเพราะว่าเขาจะมีขั้วอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อน เขาจะมีจุด เห็นไหมครับตัวที่เป็นทองเหลืองนะครับ เราต้อง นำแผ่นถ่านนะครับ เข้าไปนะครับที่ตัว ขั้วให้พอดีนะครับนี่ครับแบบนี้ครับ นี่ครับเพื่อนๆจุดที่ต้องระมัดระวังครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปครับปึ๊บ นี่ครับ ชุดฝานะครับชุดเดิมนะครับ ก็ การใส่ชุดฝานะครับเพื่อนๆการใส่ชุดฝานะครับก็ ใส่จากด้านล่างก่อนนะครับเกี่ยวขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ เกี่ยวมาแล้วนะครับแล้วก็ ค่อยดันเข้าไปครับ นี่ครับก็จะได้ยินเสียงกับเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ดันกลับเข้าไปตำแหน่งนะครับ ทั้งชุดรีโมท ชุดปลดล็อกต่างๆนะครับตรวจสอบนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น อันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการประกอบนะครับแล้วเราก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองกดดูนะครับว่ามีไฟขึ้นบริเวณจุดตรงนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือปลดล็อกนะครับ นี่ครับมีไฟติดนะครับ ล็อกนะครับเพื่อนๆนี่ครับ มีไฟติดนะครับแสดงว่าโอเคใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือ ฐานชุดใหม่นะครับแล้วเราก็ประกอบฝานะครับเพื่อนๆ ประกอบฝาเข้าไปครับ ในการประกอบก็คือต้องระมัดระวังนะครับ ให้เขาอยู่ในร่องนะครับ ที่พอดีนะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ นี่ครับ เป็นอันเสร็จนะครับเพื่อนๆเรียบร้อยนะครับ สำหรับถ่านนะครับที่ผมได้เคยบอกเพื่อนๆไว้นะครับว่าผมจะบอกราคานะครับ ตัวนี้นะครับผมซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อนะครับ55 บาทนะครับเพื่อนๆ55 บาทนะครับ เดี๋ยว เพื่อนๆ ถ้าเจอปัญหาเหมือนผมนะครับก็ไปหาซื้อมาเปลี่ยนกันได้นะครับ ประหยัดขึ้นเยอะนะครับเพื่อนๆส่วน ถ่านชุดเก่านะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับ เราก็ใส่ หีบห่อแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปทิ้งนะครับ ในถังนะครับที่เขามีไว้สำหรับทิ้งแบตเตอรี่หรือก้อนถ่านนะครับ เพื่อ ความเป็นมิตรนะครับ ต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อน สำหรับวันนี้นะครับ มองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ ก็ได้นำเทคนิคดีๆนะครับ เพื่อนๆสำหรับการ DIY นะครับ เปลี่ยนถ่านรีโมทรถยนต์นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ให้ แง่คิดดีๆนะครับ ในการใช้ชีวิตนะครับ รวมถึงการประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ